大家好สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่องขีดเขียนนะคะ จะมารีวิวปากกาที่ใช้เขียนภาษาจีนนะคะ วันนี้ไปได้ปากกามาใหม่ สอง ด้ามด้วยกันนะคะ ก็คือยี่ห้อ G Soft ขนาด ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ ยังไม่ได้ลองเขียนนะคะ ส่วนอันนี้เป็นปากกาที่ใช้อยู่ทุกวันนะคะ ที่เขียนมีสอง มีสองด้ามนะคะ ก็คือเป็นยี่ห้ออะไรนี่ ของ Pentel ของ Pentel นะคะ แล้วก็เป็น ศูนย์จุดเจ็ด เหมือนกัน เป็น ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ นี้ ศูนย์จุดเจ็ด แล้วก็อีกด้ามหนึ่งที่ชอบ ชอบมากเลยนะคะ เป็นชื่อ Big Boss ค่ะ หนึ่งจุด ถ้า หนึ่งจุดศูนย์ นี้จะใหญ่ไปอะนะคะ ปกติจะใช้เขียนที่ไซส์ ศูนย์จุดเจ็ด ค่ะ เส้นกำลังพอดีนะคะ มีสองด้าม นี่เลย อันนี้ ศูนย์จุดเจ็ด เขียนบ่อยหมึกใกล้จะหมดแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็น ศูนย์จุดเจ็ด กับ หนึ่งจุดศูนย์ แบบนี้นะคะ อีกอันนึงที่ชอบเลยก็คือ ของ Pentel เหมือนกันค่ะ ก็เป็น หนึ่งจุดศูนย์ นี่ก็เขียนลื่นนะคะ เส้นชัด Pentel นะคะ Pentel แบบ Liquid Gel Ink นะคะ อันนี้เพื่อนๆไปหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปได้เลยนะคะ เขียนดีนะคะ แล้วก็เส้นคม แล้วก็วันนี้ไปได้ปากกาของมูจิมาด้วยอีกด้ามหนึ่งนะคะ มูจิ แต่ปกติใช้ ศูนย์จุดห้า อยู่นะคะ มันจะเขียนยากนิดนึง วันนี้ก็เลยไปซื้อแบบ ศูนย์จุดเจ็ด มาลองเขียนดูนะคะ ว่ามันจะเขียนแล้วทำให้ตัวอักษรจีนเราสวยขึ้นหรือเปล่านะคะ แล้วก็มี ศูนย์จุดห้า ที่จะลองเอามาเขียนให้เพื่อนๆดูนะคะ เป็นสีดำ จริงๆก็มีหลายสีนะคะ แต่ว่าชอบเขียนสีดำแล้วก็สีน้ำเงินนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองปากกาเขียนกันทีละด้ามทีละด้ามเลยนะคะ นี้นะคะ อันนี้ไม่ได้เห่อจะเห่อ เอาเห่อของใหม่แล้วกัน ขอเขียนใช้ตัวนี้ที่มันเป็นสีน้ำเงินตัวใหม่ G Soft นะคะ ชัดไหมคะ G Soft ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ มาลองเขียนกันเลยนะคะ ขอซูมนิดนึงนะคะ ซูมตัวนี้ เอ่อ เขียนคำว่าต้าแล้วกันนะคะ เขียนง่ายดี ใช้หลักเกณฑ์ ลากซ้ายก่อนนะคะ หลักเกณฑ์ที่สอง ต้า เส้นเหิง อ๋อ ไม่ค่อยตรงนะคะ เดี๋ยวเขียนใหม่ แล้วก็ ลากซ้าย ปิดปากกา นะคะ ก็สวยนะคะ แต่ว่า หมึกตรงนี้มันจะเข้มนิดนึง ตรงที่เรา ลงน้ำหนักนะคะ เดี๋ยวด้ามต่อไปนะคะ เป็น สี ยี่ห้อเดียวกัน แต่เป็นสีดำนะคะ เป็น ศูนย์จุดเจ็ด G Soft ไหนลองดูนะคะ ต้า เหมือนกันนะคะ ขอลองคำว่าต้า ลากซ้าย ปล่อยปลายนะคะ ปลายปากกา บิดนิดนึง เป็นไงคะ ก็ได้อยู่นะคะ เส้นก็มีความคม นะคะ แต่ว่า เราต้องลงน้ำหนัก แบบนี้ให้มันตรงๆนิดนึง เส้นสวยอยู่นะคะ ใช้ได้นะคะ แล้วก็เขียนลื่นนะคะ ต่อไป ขอเป็น ตัวมูจิที่ได้มาใหม่วันนี้นะคะ มูจิ นี่ของใหม่เลย มูจิ ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ นี้ เดี๋ยวลองดูนะคะ ที่จริงไปหามูจิ หนึ่งจุดศูนย์ นะคะ เผื่อแบบเวลาเขียนมันจะมีมิติมากขึ้น แต่ไม่มีค่ะ เขามีไซส์ใหญ่สุดคือ ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ ต้า ลากซ้าย อืม ก็ได้อยู่นะคะ เพื่อนๆ มีความลื่นนะคะ เขียนง่ายอยู่แล้วนะคะ ปากกาของญี่ปุ่น แบบนี้ นะคะ ไหนขอลองเขียนตัวฮิรางานะ ฮิรากานะของญี่ปุ่นตัวหนึ่ง ตัวนี้ อืม เขียนลื่นดีค่ะ แต่ถ้าเกิดได้ หนึ่งจุดศูนย์ มาลองก็ อาจจะ อาจจะดีขึ้นกว่านี้นิดนึงนะคะ น่าจะเหมาะกับการเขียนตัวอักษรญี่ปุ่นนะคะ ญี่ปุ่น นะคะ เขียนไม่ค่อยสวยนะคะ ตัวนี้ แล้วมาดูไซส์ปากกาไซส์ หนึ่งจุดศูนย์ กันบ้างนะคะ ขอเป็นตัว Big Boss หนึ่งจุดศูนย์ นะคะ Big Boss หนึ่งจุดศูนย์ เพื่อนๆลองไปที่ร้านค้าทั่วไปอะค่ะ แล้วก็ซื้อมาลองเขียนตามก็ได้นะคะ หรือใครมีปากกาแนะนำนะคะ ก็ลองแนะนำมาด้วย <laughs> จะได้ไปลองซื้อมานะคะ อันนี้คือตามหาปากกานานมากนะคะ กว่าจะเจอปากกาที่เขียนลื่นนะคะ ตัวนี้คือ หนึ่งจุดศูนย์ นะคะ ก็เขียนได้สวยเหมือนกัน อย่างนี้นะคะ ขอเขียนอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองเขียนตามก็ได้นะคะ แล้วก็ขอเป็น หนึ่งจุดศูนย์ ที่เป็นสีน้ำเงินบ้างนะคะ หนึ่งจุดศูนย์ Big Boss เขาจะมีตัวหนังสือภาษาจีนด้วยนะคะ อยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะ เงาเงา มันเงาไปหน่อย เอิ่ม ราคาด้ามนี้น่าจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด บาทนะคะ ไม่แพงค่ะ แต่ถ้าเป็นของ Pentel จะราคาสูงนิดนึงนะคะ ห้าสิบ กว่าบาท ห้าสิบ ขึ้นนะคะ ส่วนวันนี้ที่ได้มาใหม่ G-Soft เนี่ยจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่ อ๋อ ราคา สามสิบสาม บาทนะคะ G-Soft ตัวนี้เขียนดีเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะใช้ G-Soft อัดคลิปนะคะ แล้วก็เขียนนะคะ เพราะว่าอันเดิมหมึกใกล้จะหมดแล้วนะคะ อันนี้ลองสีน้ำเงินบ้างนะคะ หนึ่งจุดศูนย์ ค่ะ Big Boss นี่ค่ะ เป็นไงคะ ก็สวยนะคะ เส้นคม แต่ถ้าสมมุติเราเขียน เอ่อ ต่อเนื่องกันเยอะๆค่ะ ตัวหมึกเนี่ยของเขาจะออกมาเยอะมาก มันก็จะทำให้มันเปื้อนนะ อ่า เปื้อน เปื้อนนะคะ มันเปื้อนนิดนึง ต้อง ต้องมีทิชชู่มาเช็ดตรงปลายปากกานิดนึงนะคะ เวลาที่เราจะลงตัวอักษรตัวต่อไปอะค่ะ หมึกจะเปื้อน เพราะว่าหมึกเขาออกมาเยอะนะคะ นี่ ตัวนี้ หนึ่งจุดศูนย์ นะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆชอบแบบไหนนะคะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็น Pentel หนึ่งจุดศูนย์ เหมือนกันนะคะ Pentel ตัวนี้ Liquid Gel Ink หนึ่งจุดศูนย์ นะคะ อันนี้น่าจะ ห้าสิบ ห้าสิบห้า บาทนะคะ เดี๋ยวลองเขียนให้ดูนะคะ คำว่าต้า เขียนต้าเพราะว่าเขียนง่ายค่ะ มีแค่สามขีดนะคะ ตัวนี้ก็เส้นคมเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเขียนคำว่าวอดูบ้างนะคะ วอ วอ ที่แปลว่าฉันนะคะ แบบนี้ ได้ไหมคะ ก็สวยอยู่นะคะ แต่ว่าเส้นเขาจะใหญ่นิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนที่จังหวะที่เราลงน้ำหนักอะค่ะ ก็จะยิ่งเข้มขึ้นเนาะ แบบนี้ แบบนี้ค่ะ วอ นี้นะคะ ก็สวยอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อะค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราเขียนนานๆเข้าอะค่ะ เอ่อ หมึกมันเลอะ มันจะต้องมีจังหวะเอาทิชชู่มาเช็ดอย่างเงี้ยค่ะ เช็ดหมึกตรงปลายนะคะ หมึกเลอะ นี่นะคะ แล้วพอเราลงเส้นใหม่ มันก็จะเข้มมาก แบบนี้นะคะ แบบเดี๋ยวด้ามต่อไปนะคะ ขอลองเป็นตัว เอ่อ ของโมจิสีดำนะคะ โมจิสีดำไซส์ ศูนย์จุดห้า นะคะ ศูนย์จุดห้า แบบนี้นะคะ นี่ ศูนย์จุดห้า แล้วนะคะ เล็กมาก ก็จะเขียนยากนิดนึง คือเราจะ control เขายากนิดนึง เพราะว่าเส้นเขาเล็กมาก ให้ความรู้สึกเหมือนเวลาเราพิมพ์ภาษาจีนแล้วเราเลือกฟอนต์ที่เป็นแบบตัวหนังสือบางๆอะค่ะ ตัวนี้ก็ได้อยู่นะคะ ต้า นี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบแบบเส้นเล็กนิดนึงก็แนะนำตัว ศูนย์จุดห้า ของโมจินะคะ ราคา ยี่สิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็อันไหนดีที่ยังไม่ได้เขียน อ๋อ มันจะมีปากกาอีกแบบนึงนะคะ ที่ไปซื้อมาเป็นปากกาปลายพู่กันนะคะ น่าจะราคาประมาณ สามสิบ กว่าบาท เดี๋ยวลองเขียนให้ดูนะคะ ปากกาปลายพู่กัน เอาลืมให้เพื่อนดูนะคะ เอ่อ มันเป็นภาษาญี่ปุ่น เพนเทลเหมือนกันนะคะ เป็นเพนเทล เขียนว่าเพนเทล แล้วก็มีภาษาญี่ปุ่นแบบนี้ อันนี้สีไวโอเลตนะคะ สีม่วง เดี๋ยวเขียนคำว่าต้าเหมือนกันนะคะ ปลายพู่กันนะคะ ใช้ปากกาปลายพู่กันก็จะ เขียนแล้วไม่ค่อยเหนื่อยนะคะ เพราะว่าหมึกเขาเข้มอยู่แล้วอะค่ะ เราไม่ต้องลงน้ำหนักเยอะ แต่ก็จะ control ยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่เคยฝึก ไม่เคยเรียนเขียนพู่กันจีนมาก่อนนะคะ ก็ ใช้วิธีการดูเยอะๆ แล้วก็ฝึกเขียนไปนะคะ อันนี้คือปากกาปลายพู่กันนะคะ ก็แบบนี้นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะเพื่อนๆว่าชอบแบบไหนนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยของวันนี้นะคะ <coughs> เป็นการรีวิว <coughs> ขอโทษค่ะ ดินสอนะคะ เอ่อ สำหรับคนที่ <coughs> สำหรับคนที่ เพิ่ง เพิ่งจะหัดเขียนอักษรจีนนะคะ แนะนำให้ใช้ดินสอ เพราะว่าเขาจะไม่ค่อยลื่นนะคะ มันก็จะ control ง่ายนะคะ แบบนี้ ตา นะคะ อันนี้ก็เป็นดินสอ เอ่อ ของอะไร เด วาย Pencil อ่านไม่ค่อยออกค่ะ นี่ มีขายตามร้านค้าทั่วไปนะคะ ความเข้ม จี บี แล้วแต่ชอบนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบว่าชอบความเข้มแบบไหนนะคะ ตอนที่เราเริ่มเขียนอักษรจีนแรกๆอะค่ะ เราก็ เอ่อ ใช้ความเข้มแบบเข้มสุดๆไปเลย ถึงขนาดไปซื้อดินสอที่ใช้เขาใช้สเก็ตภาพอะค่ะ ของยี่ห้อ Slater นะคะ Slater ตัวนี้ ลองเขียนดูนะคะ อันนี้ขนาด หก บี control ยากค่ะ control ยากมาก นะคะ เขียนไม่ค่อยสวยด้วย นี่ มันเหมาะสำหรับการแบบ แบบนี้มั้งคะ ที่เขาวาดรูป แบบนี้มั้งคะ เราไม่ใช่ นักวาดรูปนะคะ เราแค่เขียนอักษรจีนเฉยๆ อ่ะล่ะ เพื่อนๆก็จะเห็นแล้วนะคะว่า ปากกาที่มีมาทั้งหมดนะคะ มีแบบไหนบ้าง มียี่ห้ออะไรบ้างนะคะ ที่จะทำให้เราเขียนอักษรจีนสวยขึ้นนะคะ เอ่อ ถ้าให้เรา เลือกนะคะ เราชอบปากกาที่เป็นปากกาของ Big Boss ที่มันเป็นไส้ขนาดไส้ ศูนย์จุดเจ็ด อะค่ะ มีความเขียนลื่น แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ราคาไม่แพงด้วย สำหรับของ Pentel อะค่ะ ที่เป็นเป็น ศูนย์จุดเจ็ด เหมือนกัน เขียนดีเหมือนกันค่ะ เขียนเหมือนกัน ให้ความรู้สึกเดียวกันกับ Big Boss สองด้ามนี้ ปกติก็จะใช้สองอันนี้สลับกัน สองด้ามนี้สลับกัน แต่ราคาของ Pentel แอบแพงนิดนึงนะคะ ห้าสิบ กว่าบาท นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าดีไซน์แล้วก็ยี่ห้อเขาด้วยนะคะ ก็จะ ราคาสูงสำหรับเรา เราเขียนแค่ ยี่สิบเอ็ด บาทก็พอ อย่างนี้นะคะ เอาละค่ะ เพื่อนๆชอบปากกาแบบไหนนะคะ เดี๋ยวลองไปเลือกซื้อแล้วก็มาฝึกเขียนตามได้เลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะ ถ้าชอบก็รบกวนเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้เจอกันแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ ใจเจียน